ครับก็ทีนี้เรามาดูเรื่องการตั้งค่า ซึ่งตอนที่เราจะเอาตู้ไปตั้งเนี่ย ก่อนตั้งตู้เราต้องทำการตั้งค่าพื้นฐานให้เครื่องก่อนนะครับ ก็คือให้เรากดที่ อ่าที่ลูกลูกเฟืองตัวนี้นะครับ สังเกตว่าจะมีสัญลักษณ์ลูกเฟืองอยู่ตัวหนึ่งที่บริเวณนี้นะครับ ก็ให้เรากดกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ พอเวลาที่เรากดเข้าไปปุ๊บจะมีเมนูออกมาสองตัวคือตั้งค่าเครื่องกับดูยอดขายครับ ซึ่งตั้งค่าเรากดตั้งค่าเครื่องเนี่ยมันก็จะมีว่าอ่าหนึ่งบาทเนี่ยให้ตัวเครื่องทำงานกี่วินาทีอะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะปรับปรับเองได้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ตั้งค่าขั้นต่ำว่ากี่บาทถึงจะขายครับ ก็อย่างเช่นว่าเราตั้งไว้หนึ่งบาท คือลูกค้าหยอดหนึ่งบาทเนี่ยเครื่องก็จะทำงานเลย ถ้าเราตั้งไว้ห้าบาทเนี่ยลูกค้าหยอดหนึ่งบาทสองบาทจะยังไม่ทำงานครับ จนกว่าลูกค้าจะหยอดถึงห้าบาทถึงจะทำงานครับ แล้วก็อันที่ถัดลงมาเนี่ยปริมาณน้ำแข็งต่อวินาทีไอ้ตัวเนี้ยก็คือค่าที่ตัวเครื่องมันจะไปคำนวณย้อนกลับมาเป็นน้ำหนักโดยประมาณที่ลูกค้าหยอดเงินเข้าไปแล้วจะได้ประมาณเท่าไหร่ครับ ก็อย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมตั้งไว้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นคือลูกค้าหยอดสิบบาทก็จะได้หนึ่งกิโลลักษณะประมาณนี้ครับ ก็ค่าตัวนี้วิธีคำนวณง่ายๆครับ ก็คือเราหยอดสิบบาท หลังจากนั้นครับก็กดน้ำแข็งออกมา แล้วก็น้ำแข็งตัวนั้นไปชั่งน้ำหนัก ชั่งเสร็จเราค่อยมาหารหารสิบครับ ก็จะได้ว่าหนึ่งบาทได้เท่าไหร่ แล้วก็ค่าที่ได้เนี่ยมาใส่ในนี้ ซึ่งหลังจากที่เราใส่ในนี้ทุกครั้งที่เราหยอดเหรียญเนี่ย ตัวเครื่องจะคำนวณให้เป็นค่าโดยประมาณให้เราอะครับ ในส่วนการตั้งค่าเครื่องก็มีอยู่แค่นี้ครับ ก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นเรื่องของการดูยอดขายว่าเราขายไปประมาณเท่าไหร่ละอย่างตัวเนี้ยก็คือว่าเราขายไปสิบห้าบาท สิบห้าบาทเนี่ยก็ได้อยู่ประมาณขายน้ำแข็งไปประมาณสามกิโลครับ ทีนี้มาดูฝั่งตัวควบคุมความเย็นนะครับ ก็ตัวควบคุมความเย็นเนี่ยมีปุ่มกดอยู่แค่สามปุ่ม ซึ่งปุ่มแรกเนี่ยเป็นปุ่มโหมด โหมดเนี่ยมันก็มีหน้าที่แค่สลับการทำงานของเครื่องนะครับ ก็อย่างเช่นว่าหากว่าเครื่องกำลังล้างเครื่องอยู่ เพราะเครื่องนี้เวลาเปิดเครื่องทุกครั้งที่เปิดเครื่องมาเนี่ย ตัวเครื่องจะล้างตัวเองนะครับ ก็หากว่าเราไม่ต้องการจะล้างเครื่องเนี่ย ให้เรากดปุ่มหนึ่งทีปุ๊บมันจะสลับจากโหมดล้างเครื่อง มาเป็นทำน้ำแข็งนะครับ แต่หากว่าอยู่ในโหมดทำน้ำแข็งเนี่ย เวลาเรากดหนึ่งทีปุ๊บมันจะกลายเป็นอ่า จ่ายความร้อนเข้าไปในเครื่องเพื่อให้น้ำแข็งมันร่วงออกมาครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีปุ่มทางด้านขวามือสองปุ่มก็คือปุ่มหนากับปุ่มบาง ซึ่งหนากับบางเนี่ยก็คือถ้าเรากด น้ำแข็งที่ได้เนี่ยสมมติว่าเราไม่พอใจกับรูปทรงของมันเราจะอยากจะให้มันน้ำแข็งหนากว่านี้ให้เรากดปุ่มหนาค้างเอาไว้ หลังจากนั้นตัวเครื่องจะร้องปี๊ดปี๊ดปี๊ดไปเรื่อยๆครับสักพักหนึ่ง ครับสักพักหนึ่งก็จะเห็นว่าหน้าจอจะเริ่มกระพริบครับที่ความหนาน้ำแข็ง ซึ่งเราก็สามารถที่จะปรับความหนาความบางได้ ครับซึ่งโดยปกติมาจากโรงงานจะเป็นระดับประมาณสิบสองครับทีนี้หากว่าเราอยากให้มันหนามากขึ้นเราก็สามารถที่จะปรับได้ครับ อย่างผมอาจจะปรับเป็นสิบสาม สิบสี่ลักษณะอย่างนี้ครับ ก็ทั่วไปจะเป็นสิบสองถ้าสิบสองเนี่ย สิบสองเนี่ยลักษณะน้ำแข็งก็จะได้ขนาดประมาณนี้ครับ อย่างตัวนี้ก็คือน้ำแข็งที่ค้างคืนนะครับซึ่งค้างคืนเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีบางส่วนที่มันละลายไปบ้างก็เล็กลงนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าสิบสองนี่น้ำแข็งก็กำลังสวยดีครับ ครับ ก็ การก็จะเห็นว่าการตั้งค่าเครื่องเนี่ยค่อนข้างจะง่ายก็ลองใช้งานดูนะครับ